แล้วนี่เดี๋ยวเราจะเอ่อเริ่มจาก Prague Castle นะครับ ส่วนที่เป็น Prague Castle ที่บอกว่าเป็น Castle เป็น complex นะที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป หาจุดฉีกออกไปแวร์ซายก็บอกว่า the largest palace in the world ก็คือ palace ตัวตัวตัววัง อ่าแต่เรา complex complex ก็คือรวมอ่าทั้งหลายแหล่ทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดเลยเนี่ย อันเนี้ยใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับ จุดสวยงามน่าเสียดายนิดนึงนะอาจารย์นะ น่าเสียดายตรงที่ว่าฝนมันตก อันนี้ก็ต้องบอกว่าทั้งยุโรปเลยนะครับ We get off from here. โอเคฮะ โอเคครับ เชิญครับอาจารย์ เชิญครับ
ขณะนี้เราลงจากรถเพื่อชมปราสาท ที่ complex ที่สุดในยุโรป ขนาดใหญ่ ท่ามกลางอากาศมืดฝนตก ถนนส่วนใหญ่เป็นหิน ตัด ขนาดพอเหมาะสมปูพื้น คลาสสิกมากเหมือนยุคโบราณ นี่คือตัวปราสาทเดี๋ยวผมจะนำ ภาพเข้าไปใกล้ๆ เดี๋ยววิดีโอครับ
สวยจริงๆ สวยจริงๆ สวยสุดๆเลยผู้หญิงที่เดินผ่านไปนะสวยมาก
ช่วยบอกด้วยที่ไหนฮะช่วยบอกด้วย ที่ไหนครับ ท่านศาสตราจารย์สมบัตินะครับที่หน้าพระราชวังที่คอมเพล็กซ์ที่สุดในยุโรป ของกรุงปราก
การมาตรงนี้อาจารย์มาตรงนี้มาตรงนี้
มีทหารรักษาวัง
หกร้อยห้าสิบปี
ท่านอาจารย์สมบัติลองลองลองพูดทีฮะ พระราชวังชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ชื่อโบสถ์เซนต์ปีเตอร์
อ๋อเซนต์ปีเตอร์
เซนต์ปีเตอร์นะครับกับเซนต์ไวตุสนะครับก็มีอายุหกร้อยห้าสิบปี
ครับอยู่ในพระราชวังใช่ไหมครับ
นะฮะ อยู่ใน เป็นเป็นส่วนหนึ่งของบริเวณ อ่า Palace Complex
ครับ เรากำลังเดินเข้าไปในพระราชวัง นี่คือมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดของกรุงปราก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวัง มีนักท่องเที่ยวชาติต่างๆเข้ามาเยี่ยมชมเช่นเดียวกัน ฝนครึ้มนะครับทำให้ทัศนียภาพในการเก็บภาพอาจจะ ลดต่ำไปแต่ก็เป็น realistic ของปราก ผมเดินลึกเข้าไปในส่วนของพระราชวังนะครับ แต่ไม่ทราบว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่เนื่องจากอากาศหนาวเย็น และมีละอองฝน
ของเช็คครับจริงๆมาร์กาเร็ต มาร์กาเร็ต
ประธานาธิบดีใช่ไหม
ครับผมคนแรก
ประธานาธิบดีคนแรกของเช็ก
ปีวันหน่อยครับ ไปที่กำแพงนะอาจารย์
ฝนมา
ครับ
ฝนมาเหนื่อยเลย
ท่านศาสตราจารย์เกษมท่านนายกนะฮะกำลังเดินบ่นว่าฝนเยอะเกินไปนะฮะ
ฝนเปียกหมดเลยหนักแล้ว
ครับครับ ยกมือด้วย พูดด้วย <laughs> ท่านกรรมการสภาคลางด้วยความหนาวครับ ไม่ใช่พูดคำหยาบนะฮะเพราะทนหนาวไม่ไหว จากปราสาทผมมองลงไปข้างล่างกรุงปรากนะครับ มีอาคารเรียงรายสวยงามมาก มีละอองฝนนะฮะ misty นี่คือบรรยากาศของปราก ยุโรปตะวันออกนะครับที่งดงามมาก เหมือนแดนเนรมิต ก็นับเป็นวาระโชคดีที่ผมมีโอกาสได้ติดตาม คณะกรรมการบริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อมาศึกษาดูงานและเก็บภาพ บางตอนไปนะครับ จากจุดชมเมืองนะครับผมมองกลับขึ้นไปที่ตัวปราสาทอีกสักครู่เราจะเข้าไปข้างใน
ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ใช่ไหมเขาไม่ได้เปิดให้ชมเพราะว่าปราก Castle ปัจจุบันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์
และยืนฟังเลคเชอร์จากไกด์คุณบี ท่ามกลางความหนาวของอากาศประมาณสิบองศา
เราไม่ได้ชม เป็นบ้านของพ่อค้านะ
แล้วตอนหลังพอถูกรุกเข้ามาปั๊บก็ย้ายของย้ายอะไร
คนมีกระตังนะครับอยู่กันสามหลังอยู่กันสามคนตรงนั้นนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยก็ขายนะขายครับ Princess of Tuscany นะครับก็ขายไปก็เลยชื่อว่า Tuscany Palace ส่วนตึกซ้ายมืออันนี้นะครับเขาเรียก Schwarzenberg Palace ตระกูล Schwarzenberg เป็นตระกูลที่ใหญ่มากนะครับของของทางออสเตรียนะฮะแล้วก็ Schwarzenberg เราจะได้ยินชื่ออีกครั้งในตอนที่เราไปพระราชวังคุมลอฟ Castle เขาจะเป็นบทบาทที่นั่นมาก Schwarzenberg Castle เนี่ยจะมีความสวยงามมากคือจะเป็นกราฟฟิตี้ของแท้นะฮะเป็นเรื่องของแท้เลยเขาบอกสวยที่สุดก็คือมองมาจากมุมด้านล่างเพราะมันอยู่บนชะง่อนผา มองนี้ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ด้านหลังเนี่ยก็คือจะอยู่บนชะง่อนผามองขึ้นมาจะสวยมากเลยนะครับปัจจุบันนี้ Schwarzenberg Palace เนี่ยเป็นอาร์เซนอลเป็น Armory Museum นะครับพิพิธภัณฑ์ด้าน Armory Museum นะที่ประกอบเครื่องอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรแบบนั้นนะครับส่วนขวามือตำหนักสังฆราชวัดบวร นะวัดบวร Archbishop Palace นะ Archbishop Palace ปัจจุบันนี้ก็ยังคงอยู่อันนี้เป็นตึกใหม่ของจริงมันตั้งแต่ศตวรรษที่สิบสองนะครับแต่โดนระเบิด